นี่ก็คือเหรียญเสมารุ่นแรกของพระอาจารย์ติ๊กจิตตสังวโรดงตาพระยา ตำบลทับลาด อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว และเหรียญเสมารุ่นแรกของพระอาจารย์ติ๊กนี่นะครับ ก็จะจัดสร้างเป็นที่ระลึกในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ และวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็เพื่อนำรายได้ไปสร้างถนนและก็ติดตั้งไฟฟ้าริมทางเข้ากุฏิและห้องสุขา และเหรียญเสมารุ่นแรกของพระอาจารย์ติ๊กนี่นะครับ แอดก็ได้จองมาตั้งแต่พระกำลังเริ่มจะสร้างนะครับ ตั้งแต่ออกเป็นใบจอง ก็ได้ร่วมบุญจองมาทั้งหมดสามเนื้อนะครับ แต่ในใบรายการก็มีหลายเนื้อให้จองนะครับ ตามดังนี้เลย ดูจากใบรายการแล้วนะครับ ก็ถือว่าเหรียญรุ่นนี้มีจำนวนการจัดสร้างที่ไม่มาก ก็เป็นที่น่าเก็บสะสมบูชาครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ทางช่องพระบ้านสะสมพระติดมือรถจัดติดใจ ก็จะพามารับชมเหรียญเสมารุ่นแรกของพระอาจารย์ติ๊กกันทั้งหมดสามเนื้อนะครับ เดี๋ยวไปรับชมความสวยงามกันแต่ละเนื้อกันเลยครับ
Okay.
เหรียญแรกนะครับจะเป็นเนื้อเงินลงยาสามสี มีจำนวนการจัดสร้างเพียง เก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นนะครับ สร้างน้อยมากๆและเหรียญรุ่นแรกนี้นะครับ
Oh my god.
ก็จะเป็นพิมพ์เสมาหัวเสือ ด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นรูปเหมือนพระอาจารย์ติ๊กเต็มองค์นั่งขัดสมาธินะครับ เนื้อนี้ก็จะลงยาบนแดงขอบน้ำเงินและลงยาจีวรเหลือง หน้าเหรียญเนื้อเงินนี่ครับก็จะมีการตอกโค้ดสองโค้ดนะครับ เหรียญก็อยู่ในสภาพสวยซีลเดิมผิวกระจกเลยทีเดียว
Wow.
มาชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยัน และก็ตอกหมายเลข run number นะครับ เหรียญนี้หมายเลข เก้าสิบแปด นะครับ เลขสวย ด้านล่างก็จะพิมพ์ตัวหนังสือว่าพระอาจารย์ติ๊กจิตตสังวโรดงตาพระยา ตำบลทับลาด อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว ที่ระลึกพศสองพันห้าร้อยหกสิบ และเหรียญเนื้อเงินลงยานะครับ ก็จะมีกล่องกำมะหยี่ให้ด้วยนะครับ ถึงกล่องจะดูเก่าไปหน่อยนะครับ แต่เหรียญนี่สวยงามปิ้งอยู่เลยครับ เรามาชมเหรียญที่สองนะครับ ก็จะเป็นเนื้อฉนวนลงยา เนื้อนี้ก็จะมีจำนวนการจัดสร้างเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ก็ถือว่าสร้างไม่มากนะครับ เนื้อฉนวนลงยานี้นะครับ ก็จะลงยาบนน้ำเงินขอบขาว สีสันตัดกันสวยมากๆ และก็หน้าเหรียญก็จะมีตอกโค้ดสองโค้ดครับ มาชมด้านหลังของเนื้อฉนวนลงยานะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพิมพ์เดียวกันหมดทุกเนื้อนะครับ และด้านหลังก็จะมีการตอกหมายเลข run number ครับ แล้วมาชมหน้ากล่องของเนื้อฉนวนลงยานะครับ ตอนนี้ทางช่องก็มีเหลือเก็บสองเหรียญนะครับ มีเหรียญหมายเลข สี่สามสี่ และ สี่เจ็ดห้า อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ อยู่ในซีลเดิมๆเลยนะครับ แล้วก็มาชมเหรียญที่สามนะครับ จะเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับ ก็จะมีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ หน้าเหรียญก็จะมีตอกโค้ดสองโค้ด เนื้อทองแดงผิวลุ้งนี่ก็เป็นเนื้อที่สวยงามอีกเนื้อหนึ่งนะครับ มีประกายลุ้งๆ แล้วก็มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นพิมพ์เดียวกันหมดทุกเนื้อนะครับ แล้วก็จะมีการตอกหมายเลข run number ที่ด้านหลัง เหรียญก็อยู่ในซีลเดิมๆ สวยทะลุซีลเลยทีเดียวครับ และเนื้อทองแดงผิวลุ้งนี่นะครับ ทางช่องก็มีเก็บจำนวน ห้า เหรียญนะครับ ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมกล่องเดิมก็มีหมายเลขตามนี้นะครับ ที่เขียนไว้ตามหน้ากล่อง และเหรียญเสมารุ่นแรกของพระอาจารย์ติ๊กนะครับ
Okay.
ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีการจัดสร้างน้อย และก็เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ มีอนาคตไกล
Wow.
และท้ายคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะขอแบ่งบูชาเนื้อไหนก็ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรไว้ให้ครับ พร้อมแบ่งปันครับ ท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจให้ด้วยนะครับ